สวัสดีครับผม มื้อนี้มาเก็บพันธุ์บักติกนะครับ อะโวคาโดพันธุ์ติก แต่ตัวนี้เป็นบักอาราดิดครับ บ่ทันได้เก็บ ก็เริ่มสุกแล้วครับ อาราดิดก็ได้ ทรงใบอาราดิด ตัวนั้นเป็นบักกันมิลิตครับ แถวนั้น ฝั่งนี้เป็นบักติกครับ ตัวนี้เป็นวัวตาปนความครับ อาราดิดนะครับ เก็บนำกันครับผม อากาศหนาวครับ วันที่ 14 กุมภา 2564 ครับผม รถกระเช้าสี่คันครับ มื้อนี้ ไอ้หนุ่มสกลขึ้นไปแล้วครับ เก็บแถวนี้ ผมจะไปแถวทางพุ่นครับ เก็บเข้ามาหากัน กับบ่าวบันดุงกับมิสเตอร์โม เราจะไปแปลงหกเสน่ห์ครับ ผม ทีมหนุ่มสกลอยู่แปลงห้ากับสาธิตนะครับ ครับ ความดกก็โอเคครับ พันธุ์บักติก เก็บนำกันนะครับ ติดเลยครับพันธุ์นี้ครับ สุกแล้วครับ เริ่มแก่แล้ว ขวนสีเหลืองแล้ว แต่ละต้นเนาะครับ มิสเตอร์โมอยู่ข้างล่างครับ แง่เลี่ยเลยมันอยู่ข้างล่างคนเดียวก็จะลงเก็บซอยเขาเลยครับ เก็บบ่ทันหรอกครับคนเดียว มันดกข้างใต้ ต้องลงซอย คันซั่นรถเหยียบครับ รถกระเช้า มาเนี่ย ติ๊ก
TX. Same, same English. TX.
ติ๊กอีก ติ๊กอีก
TX.
ตกลากดินเลยครับ ดับรถเก็บซอยเขา แล้วก็ขึ้นเก็บข้างเทิงเขาข้างใต้ คนเดียวบ่ทันหรอกครับ รถสาวใส่เลยครับ ดกดีวะเนี่ยหลอด เฮ้ย โลโลโล มาแล้วดอก ยังไงครับ 2-3 หน่วยโลครับผม เดี๋ยวถ้าให้เบิ่งในครับ เก็บแล้วกัน นะครับผมขึ้นรถครับไปนะ ครับขึ้นเจ็บซาเนี่ยมันกี่ก้นแตกเลยครับพันบอกกันติครับผม ครับ
ยังไง
หน่วยใหญ่แตกเป็นตาบักเกียบแล้วครับ
นี่น้อยๆดินี่ คือปีมันไงกว่านี้ ให้มันดกดิ น้อยๆ
มันดกมันเลยนี่ มันกินหน่วยใหญ่เนี่ย นี่บ้าบันลุง วาเลนไทน์ส่งยังไงผู้สาวยัง
วาเลนไทน์
เฮ้วันวาเลนไทน์เนี่ย 14 กุมภาพันธ์นี่
วาเลนไทน์ตรงนี้ 4 กุมภาพันธ์เฮ้ยวันอาทิตย์
<laughs>
ได้มื้อนี้
วันอาทิตย์เดี๋ยวแม่น
อาทิตย์คักๆอาทิตย์เบิดมื้อ
เก็บปกกระโดดคือเก่าเลยวันนี้
ดูคือเก่าวันนั้นก็ได้
<laughs> ในซีบอกครับผม ส่งสอบมา พันติก มีเจ็บหน่วยสุกที่มันล้นไหมครับเดี๋ยวอยู่ผ้าให้เบิ่งครับ ได้อยู่2หน่วย ผ้าเบิ่งเนียนไหม ครับผม คอยเลยครับไปแล้ว6บล็อกมาหั่น คอยบล็อกคือเก่า ย่อยยำยัง อ๋อเห็นบ่ <laughs> เอาแล้ววะพอแล้วอย่าไป ยัดคักกว่านั้น ควายในใส่ไว้มันไปมันปัดมันนี่นะตรงมือกดไว้พร้อม
นี่มันต้องกำรวม
เที่ยวมัน ติกเลยครับ ล้นกับลายเลยครับเกิดเป็นต้นอ่อนพร้อม ล้นลงกับติดดีครับ ทางบ้านเขาไปเปลี่ยนยอดครับผม เป็นกระจุกกระจุกครับ ต้นที่มันล้นเน่า อยากแถว2แถว3แถว4แถวกว่า บรรยากาศประมาณนี้แหละครับ กระดกครับผม เต็มครับเต็มจนล้น คอยอังกะลาแป๊บนึงครับเดี๋ยวไทยมึง ตอนเวลาว่างครับผมเอากะลามาเพิ่ม ลักษณะต้นลักษณะหน่วยเป็นทั่วต้นครับ ติดลูกติดหน่วยใหญ่ทั่วต้นครับ บ้าบนรุงยาวครับ เจอโมไปเอาบล็อกเอาอังกลามาอีกครับ อัดไปแล้ว4บล็อก การเก็บก็คือประมาณนี้ครับ เก็บข้างใต้ขึ้นเทิงนะครับค่อยหยิบหลอนงั้นวะให้หลอด เก็บใต้ขึ้นเทิงค่อยหลอน
ไปกันเทิง
ซ่องหาวเหรอครับ
เก็บไปกันเทิงมันจะเห็นเบิด
งาน ครับหน่วยใหญ่อยู่ตัวต้นครับ
ล่างข้างบน เป็นเรือเห็นหมาก
พันติกนะครับ
หนาหัวมันใส่ไงล่ะ
ใหญ่ครับผม ประมาณนี้ใส่ใหญ่ครับผม ใส่น้อยใส่ใหญ่ครับ ไปอังกลาแป๊บนึง ผมโอเค หน่วยจะเป็นยาอยู่ทั่วต้นครับผม เจ็บมาแล้วฟังข้างหลัง ลักษณะต้น ใบครับ นะครับมาพาเบิ่ง ข้างในนะครับพันติกไม่เป็นยังไง เนื้อในจะเป็นยังไง ครับสีสัน พันติกเลยครับเนี่ยที่ล้น ผ่านไปหน่อยหนึ่งครับ หน่วยที่สองครับผม ภายในป้ายนะครับ โอ้สีงามครับสีเหลืองงามครับผม จัด สิมมือกันครับ การร่อนก็ดีครับ ครับ ปอกเลยก็ได้ครับ อยากครับ รสชาติเลยครับ จับเลยครับ ในครับ อยากหักอยากโป่งแล้วครับอยากเกิดแล้ว ออกหักขั้นไว้แล้วครับ โป่งหลากครับ นี่ก็โป่งนะครับ โป่งหลากแล้วครับอยากเกิดแล้ว ครับสำนี้ครับสำหรับพันธุ์ติกครับผม รสชาติพอได้ครับผม สีสันก็งามครับ เจอกันคลิปต่อไปเด้อครับ สวัสดีครับ ครับเลิกงานแล้วก็มาปลูกหมักตะบองเพชรต่อครับเพชรโอครับผม เสริมรั้วครับผม มีรั้วเหล็กแล้วบ่พอเลยครับ ปลูกหมักตะบองเสริมครับผมอยู่แปลง600เด้อเนี่ย แปลงใหม่ครับ ปลูกแค่ข้างนอกไม่ได้เข้าไปข้างใน ครับฟังผลบักกะลิมครับ ออกดอกแล้ว อยากจะได้เข้าไปทายมันครับผม มันกะลิมนะครับออกดอก เต็มแล้ว แถวนี้เป็นบอกลีดครับ ทางลงคน ยาวลงไปหมดพุ่น มันนาอยู่เขาไปไทยมันครับรีวิวให้เบิ่ง นี่พันธุ์ใดเนี่ยแปลง600กะลิมนี่เป็นดอกก้อนหมูเจ็บก้อนหมูครับ ครับมาบรรลุกดน้ำไปก่อนผมเป็นคนหยอดไว้เดี๋ยวค่อยถมทีหลังครับ เป็นเข่าบาเล่ครับผมเนี่ย ขี้บูดคือกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวจิ้มเอาครับ น้ำไหลครับ ปลูกกันขโมยกันนี่ อีก 4-5 ปีขึ้นมาก็ยีนาตึ๊บครับ เขาจะประกล้าปีนมาเลยครับ ปลูกเงาความหมดแล้วครับ ลงไปหอดปูนขึ้นไปทางปูน